Beauty Review EP 3 กระบองเพชร30 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว กระบองเพชรที่ราคา 30 บาทที่เรานัดซื้อกับเพื่อนห้องอื่นมานะคะ นี่นะเป็นพัน ปราสาทนางฟ้านะคะ นี่ รู้สึกว่าในกล้องมันอันใหญ่มากเลยนะ ถ้าทุกคนได้เห็นอันจริงๆของมันคือ มันอันเล็กนะคะ ที่เราต้องสอดกระดาษไว้มันคือมันเอียงนะคะ เพราะน้องยังเล็กอยู่เนาะ นี่ทุกคนจะเห็นสถานที่นะคะว่าเป็นสถานที่อะไร คือแบบนางอันเล็กมากนะคะ กระบองเพชรมันก็ แพงอยู่แล้วนะเนาะ แล้วก็จะเอามาตั้งไว้แบบ เวลาทำงานแบบบรรยากาศดีๆนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็มาถ่ายคลิปเลยเนาะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ นี่ ถ้าทุกคนคิดลึกก็จะคิดไปเองนะคะ แต่อย่าคิดเลยดีกว่า นี่นะนางก็น่ารักดีนะคะ เราจะให้ดูนะคะ นี่คือวันแรกของเรานะ ถ้าวันแรกผ่าน ถ้าแบบประมาณเดือนหรือสัปดาห์ผ่านไปก็จะให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ